สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Mina Goodlife นะคะ วันนี้มาน้ำมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการขนส่งนะคะ จากไทยมาเยอรมัน แล้วก็จากเยอรมันไปไทยนะคะ จากเยอรมันไปไทยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีบริบริษัทขนส่งเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างจะรวดเร็วทันใจอยู่นะคะ มีหลายบริษัทเช่น Deutsche Post ดี เอช แอล อ่า เอ่อ P ยู พี เอส อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีโอ้มีแฮมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากนะคะ ซึ่งราคาก็แตกต่างกันไป แต่ว่าแพงอยู่ถ้าส่งแบบถ้าส่งแบบซองไปรษณีย์เล็ก ๆ นะคะ ในประเทศอย่างเงี้ย ก็ประมาณ แปดสิบ เซนต์ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ แปดสิบ เซนต์แปดสิบ เซนต์ก็เกือบประมาณ สี่สิบ บาทอะเอ้ยสามสิบ กว่าบาท ประมาณ สามสิบ บาทอะซองเล็ก ๆ เองนะคะ แต่ส่งมาที่ไทย แต่ส่งจากไทยมาเยอรมันนี่สิคะ เป็นประเด็นที่น้ำต้องมาเล่าให้ฟัง คือน้ำเองอะ ก็มองหาบริษัทขนส่งหลายบริษัทเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้ก็ เออลองใช้บริการของไปรษณีย์ไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งบริษัทอื่นๆนั้นที่น้ำเคยใช้บริการก็มีทั้งแบบ door to door แล้วก็มีทั้งที่แบบเราต้อง เอ่อเคลียร์ภาษีเองแล้วก็เขาเคลียร์ภาษีให้ แต่ที่น้ำอยากแนะนำก็คือที่เขาเคลียร์ภาษีให้นะคะ คือเบ็ดเสร็จเราไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางบริษัท มันมันก็มีให้เราเคลียร์ภาษี แล้วอย่างเราส่งมา แปด กล่องอาจจะเหลือ สี่ กล่องที่อยู่ทางศุลกากรที่เราต้องไปเคลียร์เรื่องภาษี ซึ่งบางทีของที่เขาตรวจอะค่ะ เออ ตรวจมาแล้วอะ มาถึงเนี่ย ก็คืออาจจะต้อง ถ้าผิดกฎหมายนะคะ ถ้าผิดกฎหมายยังเป็นเป็นพวกเนื้อหมูอะไรพวกนี้นะคะ เป็นยาเป็นอะไรพวกนี้นะคะ ก็คืออาจจะต้องโดนทำลายนะคะ แล้วเราก็ต้องเสียค่าทำลายด้วยนะคะ เ เสียค่าทำลาย นี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ คือถ้าเกิดมาเยอรมันแล้วก็เสียค่าทำลาย มันก็ยังเสียแค่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า มาถึงเยอรมันแล้วต้องตีกลับ ตีกลับเราก็ต้องเสียค่าตีกลับ แล้วก็เสียค่าอาจจะต้องเสียค่าทำลายที่เมืองไทยด้วยอย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้ซ้ำซ้อนมาก แต่ประสบการณ์รอบนี้ที่น้ำอยากแบบเล่าให้ฟังอยากแชร์ให้ฟัง เพราะน้ำรู้สึกแบบ hurt มากเกี่ยวกับแบบ เอ่อไปรษณีย์ไทยนะคะ คือน้ำอ่ะส่งแบบ น้ำกะว่าเออน้ำส่งมาเดือนธันวา เสื้อเป็นเป็นเสื้อเชิ้ตแฟนนะคะ แล้วก็คิดว่าเออมันน่าจะมาก่อนเดือนมีนา ซึ่งเดือนมีนาเป็นวันเกิดของเรา เป็นวันเกิดของ แฟนน้ำแล้วก็ตัวน้ำเองนะคะ ทีเนี้ยน้ำก็ ส่งมานะคะ จนกระทั่งเดือนมีนาเชื่อไหม ตั้งแต่ธันวากระทั่งมีนานะคะ มีนาของถึงค่ะ ของถึง ของถึงแล้วก็ เขียนมาบอกว่าของถึงแล้วไม่มีคนเอออ่าเอกสารไม่เพียงพออะไรเงี้ยคือเอกสารไม่เพียงพอได้ไงเพราะว่าตอนที่ น้ำจะบอกเหตุผลว่าทำไมเอกสารน้ำไม่เพียงพอ คือน้ำเองอะค่ะให้แม่นะคะเอาของไปแล้วก็ไปใส่กล่องที่ไปรษณีย์แล้วส่งที่ไปรษณีย์ให้พนักงานไปรษณีย์เขียนให้ เชื่อไหมคะ พนักงานไปรษณีย์เขียนอะไรให้หมดนี่คือยายแก่แล้วอะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วอะ แล้วให้เขาทำให้หมด พอเขาให้ให้ทำให้หมดแล้วอะกลายเป็นว่า เอ้ยไม่ได้เอกสารไม่ครบคือมันคืออะไร เออนะคะ คือแล้วทีเนี้ย เขาเขียนมาอย่างเงี้ยตีมาแล้วตีกลับ คือน้ำยังน้ำแล้วแล้วช่วงนี้นะคะคือที่น้ำถามเพื่อนๆคนไทยนะคะก็คือมันมีกลุ่มคนไทยอยู่ใช่ไหมน้ำก็ถามว่าเออใครมีเจอกรณีมาเยอะมากนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากการที่ส่งมาเยอรมันเนี่ยคือของไม่โดนทำลายก็โดนตีกลับแล้วของเสียหายด้วยนะคะคือตีกลับอะไม่ใช่ว่าเราเราไม่ได้เสียอะไรนะคะเราเสียค่าตีกลับด้วยซึ่งมันแล้วตีกลับอะไวกว่าตอนขามาอีกซึ่งแบบโอ้ยนะไม่มีอะไรมาเตือนไม่มีอะไรมาบอกรู้แต่ว่าของมา status แต่ไม่รู้ว่าของมาจริงไหมน้ำอ่ะส่งข้อมูลไป complain ที่ ไปรษณีย์นะคะว่า เอ่ยแบบคือไม่ใช่ไปรษณีย์ที่บ้านเราอะค่ะคือไป complain ที่สาขาใหญ่ที่ที่เขารับร้องเรียนนะนะคะว่าเอ้ยทำไมทำอย่างนี้อะไรเงี้ยของมันเป็นยังไงมันถึงไหนแล้วทำไมทำไมมาแล้วกลับอะไรประมาณเนี้ยคือไม่มีอะไรมาเตือนแล้วก็ไม่มีอะไรคือถ้าเอกสารไม่พออ่ะก็ต้องเขียนมาบอกเราว่าเอ้ยต้องการเอกสารอะไรเราจะได้ให้คำ ให้ให้เอกสารไปว่าเออมันไม่พอยังไงอะไรเงี้ยน้ำก็เขียนไปบอกว่าเออทำไม เอ่อไปรษณีย์ไทยอ่ะไม่ดีลกับทางนี้เลยว่าเออเขาต้องการเอกสารอะไรคือคุณไม่ train พนักงานของคุณให้ทำให้สำเร็จอ่ะแล้วจะมีไปทำไม บริการนี้นะคะ คือน้ำส่งมาคือลองส่งมานะคะสิบโลแต่บริษัทอื่นน่ะลองส่งมาแล้วก็มีมีที่เขาไม่ได้เคลียร์ภาษีให้ก็ยังยังมีติดอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ย สุดยอดจริงๆนะคะสุดยอดจริงๆรอนานมากแล้วก็ของตีกลับนะคะถ้างั้นถ้าอย่างนี้นะคะน้ำถึงมาแชร์แล้วบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนคะถ้าเกิดว่าใครจะส่งมาถ้าทางไปรษณีย์ไทยไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่า เอ่อ เอ่ออะไรของใช้เสื้อผ้าอะไรที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ คือไม่ได้ผิดกฎหมายอ่ะเราดูตามข้อบังคับของเขาแล้วว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายถ้าเราส่งมาแล้ว เราแน่ใจแล้วนะคะ เออก็อย่าส่งเลยอย่าส่งส่งไปทางอื่นนะคะอย่าส่งน้ำมาแชร์บอกแค่นี้แหละว่าอย่าส่งทางไปรษณีย์ไทยคือคุณจะเสียความรู้สึกเสียความไว้ใจในบริษัทของประเทศไทยมาก ถ้าน้ำบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่เยอรมันก็ได้นะคะ ใครที่อยู่ประเทศอื่นน่ะอาจจะฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาดูของน้ำอ่ะอยู่เยอรมันอ่ะเพื่อนน้ำอ่ะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่บอกว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รับของแล้วตีมาแล้วตีกลับแล้วก็ต้องเสียค่าไปค่ามาอะไรประมาณนี้นะคะ คือน้ำไม่อยากเสียความรู้สึกอะไม่ต้องส่งมาเลยเขาไม่รู้ว่าดีลกันยังไงนะคะไม่ต้องส่งมา <laughs> มันเสียความรู้สึกแย่มากจนน้ำต้องมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วบอกว่าไม่ต้องส่งมาเลย อ่า แล้วน้ำจะบอกว่า เอ่อ ถ้าส่งมาให้ส่งมากับบริษัทอื่นที่เขาเคลียร์ภาษี มัน มันจะดีกว่านะคะ อันนี้น้ำรอรอแล้วก็ตีกลับนี่ต้องรอตอนขากลับแล้วก็ต้องไม่รู้ว่าเขาจะคิดค่าขนส่งเท่าไหร่เพราะเขียนไปร้องเรียนแล้วเขาก็จะบอกตามไอ้ไอ้ที่เอกสารที่เราไอ้ที่ เอ่อเหมือนที่เราเช็คเองในไปรษณีย์อะไทยโพสต์อะเหมือนกันเลยแล้วก็เขียนมาบอกแล้วก็ส่งมาบอกข้อมูลแค่นั้นอะแล้วน้ำเขียนบอกว่าคุณไม่มีคำอธิบายใดๆหรอว่าฉันเขียนผิดอะไรทั้งๆที่ฉันเอาไปให้พนักงานไปรษณีย์เขียนเองแล้วพนักงานไปรษณีย์ก็เขียนมาแบบนี้ เออสรุปแล้วไม่ได้อะไรแล้วเขียนตอนแรกอะที่ไม่รู้ว่าจะไปร้องเรียนใครอะค่ะเขียนไปบอกพนักงานที่ไปรษณีย์ที่หมู่บ้านนะคะที่อำเภอเขาก็บอกว่าหนูไม่รู้ค่ะ เออพี่ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าจะเช็คของในต่างประเทศยังไงอ้าวตายห่าต่างประเทศประเทศอื่นนะคะน้ำเคยส่งไปอเมริกาเกาหลีอะไรก็แล้วแต่นะคะมาเลเซียไม่เคยมีปัญหาค่ะแต่ว่าเยอรมันเนี่ย น้ำไม่รู้ว่าเขาดีลกันยังไงนะคะก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้ทีนะคะถ้าเกิดใครจะส่งมาทางไปรษณีย์ไทยก็ระวังกันด้วยไม่ต้องไปส่งหาขนส่งอย่างอื่นไปเลยค่ะอย่ามา ดูกับบริษัทนี้อย่างนี้เลยมันแย่มากมันเสียความรู้สึกตรงจนน้ำต้องมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าอย่าไปเอาเลยไปรษณีย์ไทยส่งมาเยอรมันนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ